ไป ชนชน
อ่ะก่อน อ่ะไม่ฟัง เฮ้ยก่อนดูแม่ค้ามาใหม่ นี่แม่ค้ามาใหม่ แม่ค้ามาจากวัดป่า
สวยป่ะแม่ค้าคนนี้สวยไหมลูก
สวยไหม แม่ค้าสวัสดีแม่ค้าสิ
เปลี่ยนอาชีพแล้ว
สวัสดีแม่ค้าเร็ว สวัสดีแม่ค้าก่อน ใช่ไหมค้าแม่ค้ารู้จักไหม รู้จักไหม สวัสดีครับสิ สวัสดีครับสิ เอาแม่ค้านี่ชื่ออะไร ชื่ออะไร ไปหาแม่แป๋วที่วัดนู่นนี่แม่ค้าขายของอยู่ที่ตลาด แม่แป๋วอยู่ที่วัดโน้น จริงๆอันนี้แม่ค้าขายนี่หมูปิ้ง
ตาแดงเลย
แม่ค้าขายนู่นแม่แป๋วอยู่วัดโน่นไปหาที่วัดนู่นเลย อยู่นี่แม่ค้า แม่ค้านะเนี่ยอย่ามั่วนะอย่ามั่วนะแม่แป๋วอยู่ที่วัดนะ เอาจริงๆแม่แป๋วอยู่ที่วัดนะ
เอาทำไมจะร้องไห้
นี่แม่ค้าขายหมู
น้องกรไปก่อนไป
ไปเลย